หน้าเก่าหน้าใหม่ไม่รู้นะครับหลายรอบที่ผ่านมาเอ๊ะหน้าใหม่ทำไมคุ้นจังอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแต่เรื่องของนโยบายภัยพิบัติอันนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ต้องให้น้ำหนักนะครับอย่างที่หาดใหญ่ครับเมื่อวานนี้ ขึ้นธงเหลืองนะครับเตือนให้เฝ้าระวังกันแต่วันนี้ปรับเป็นธงเขียวแล้วครับหลังจากที่น้ำในคลองสายหลักต่างๆเริ่มลดลงแล้วแต่ก็ยังวางใจไม่ได้นะครับยังคงเฝ้าระวังกันอยู่ครับ คลองสายหลักทั้งคลองระบายน้ำรอหนึ่งและคลองอุตภเปาครับตอนนี้น้ำต่ำกว่าตลิ่งสี่เมตรนะครับทำให้เทศบาลนครหาดใหญ่ปรับลดระดับการแจ้งเตือนน้ำท่วมจากธงเหลืองเมื่อวานนี้วันนี้ปรับเป็นธงเขียวแล้วครับชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมรอบที่แล้วเนี่ยน้ำมาเร็วนะครับแล้วก็แรงมากด้วยตั้งตัวไม่ทันทำให้ทรัพย์สินเนี่ยจมน้ำเสียหายทั้งหมดครับเมื่อวานเจ้าหน้าที่ปักธงเหลืองเตือนน้ำท่วมนะครับหลายคนก็กังวลจะเจอน้ำท่วมอีกแล้วหรือเปล่าแต่พอเปลี่ยนเป็นธงเขียวตอนนี้ก็เริ่มเบาใจขึ้นครับ
ตอนแรกก็กังวลนะแต่แต่พอนึกดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าถ้ามาอีกทีนึงก็ก็จะทำใจได้แล้ว <laughs>
แล้วของที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
ของที่บ้านตอนนี้คือเอ่อพี่ย้ายออกจากบ้านเช่านั้นแล้วมามาไว้อยู่บ้านพี่สาวตรงนี้ยังหาจะหากลางหาบ้านเช่าใหม่อยู่
ครับ อืม
ก็รอรอรอบ้านเช่าใหม่อยู่
ไม่มีอะไรให้คนแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรให้คนแล้ว <laughs> หมดแล้ว
ได้อะไรติดตัวมาบ้าง
ได้เสื้อผ้ามาสองชุด
ครับ
กับของลูก
โล่งใจ ใจหนึ่งพี่ก็คิดว่าเออน่าจะไม่ท่วมรอบสองแล้วแหละ แต่ใจหนึ่งก็เออปล่อยไม่ได้เนาะเราก็ต้องเราต้องอยู่ติดเออต้องดูสถานการณ์เพราะว่ามันที่ผ่านมานี่มันก็หนัก
ครับ
ทำความสะอาดอะไรก็เหนื่อย แล้วก็งานก็เพิ่งได้ทำ
ส่วนที่สตูลครับชาวบ้านอำเภอควนกาหลงเกือบสามร้อยคนนะครับไปปักหลักชุมนุมที่หน้าที่ว่าการอำเภอครับเรียกร้องสิทธิ์เงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม เก้าพัน บาทนะครับพวกเขาให้ข้อมูลว่ายังไม่ได้รับเงินเลย ผู้นำชุมชนเนี่ยบอกว่ามีชาวบ้าน สิบเอ็ด หมู่บ้านครับได้รับผลกระทบกว่า สี่พัน ครัวเรือนนะครับเมื่อรัฐบาลช่วยเหลือจ่ายเงินเยียวยาชาวบ้านก็ส่งหลักฐานไปหมดแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินพอไปถามเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีคำตอบครับเลยตัดสินใจมารวมตัวกันถ้าไม่ได้รับคำชี้แจงก็จะไม่กลับบ้านครับ